ก็สวัสดีนะครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับคุณครูนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่3ในภาคเรียนที่2นะครับสัปดาห์นี้ก็ เป็นสัปดาห์ที่3นะครับที่เราได้เจอกัน สัปดาห์นี้ในชั่วโมงนะครับคุณครูก็ จะมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของอาหารหมู่ที่3นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อาหารในหมู่ที่3นั้นนะครับจะให้ในเรื่องของ สารอาหารอะไรบ้างนะครับและ อาหารหมู่ที่3นั้นนะครับมีประโยชน์อย่างไรนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับนักเรียน ทีนี้ เรามาเริ่มเรียนกันนะครับในอาหารหมู่ที่3นั่นเอง นักเรียนรู้ไหมว่าในอาหารหมู่ที่3นั้น จำพวกอะไรบ้างนะครับในอาหารหมู่ที่3นั้นก็ จำพวกผักต่างๆนั่นเองนะครับที่เรารับประทานเข้าไปนะครับแต่ทีนี้เรามาพูดถึง สัปดาห์ที่แล้วก่อนเราก็ต่อเนื่องเลย สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของอาหารหมู่ที่1ไปแล้วใช่ไหมครับในอาหารหมู่ที่1เด็กๆจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง ในอาหารหมู่ที่1นะครับก็จะมีจำพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับพวกไข่นะครับหรือเมล็ดถั่วแห้งนะครับหรือนมจากสัตว์นะครับจากธัญพืชนั่นเองนะครับ อาหารในหมู่ที่1นะครับก็จะช่วยในเรื่องของ การเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเองนะครับ ช่วย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับที่ มันหายไปนั่นเอง เมื่อเรารับประทานเข้าไปนะครับอย่างพอเพียงก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นนะครับ แข็งแรงอีกด้วยนั่นเอง แล้วก็ต่อด้วยอาหารหมู่ที่2นะครับในอาหารหมู่ที่2นั้นนะครับ ก็จำพวก อะไรนะครับ สาร คาร์โบไฮเดรตต่างๆนั่นเอง ในคาร์โบไฮเดรตนะครับก็จำพวก ข้าวนะครับที่เรารับประทานเข้าไปอยู่เป็นประจำนะครับ หรือ พวกแป้งนะครับ มันสำปะหลังต่างๆนะครับพวกขนมปังนั่นแหละอันเนี้ยล้วนให้คาร์โบไฮเดรตนะครับในเรื่องของ พลังงานต่างๆนะครับในร่างกายของเราถ้าเรารับประทาน เข้าไปนะครับอย่าง พอเหมาะนะครับเราก็จะได้ในเรื่องของสารอาหารพลังงานนะครับจากคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูอาหารหมู่ที่3กัน ในอาหารประเภทหมู่ที่3 คุณครูก็บอกไปแล้วว่าประกอบไปด้วยนะครับผักต่างๆไม่ว่า จะเป็นพวก ตำลึงนะครับ หรือผักกาดผักบุ้งนะครับ ผักใบเขียวต่างๆนั่นเองและผักชนิดอื่นๆอีกด้วยที่สามารถนำมารับประทานได้นะครับ โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายในร่างกายของเรา ซึ่งอาหารประเภทนี้นะครับเด็กๆรู้ไว้นะครับจะมี ในการ มีส่วนในการให้วิตามินเกลือแร่แก่ร่างกายของเราถ้าเราได้รับประทานเข้าไปนะลูก อีกทั้งนะครับ ก็ยังช่วยเสริมสร้างเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ทำให้ร่างกายของเรานั้นนะครับมีแรงไปต้านทานต่อพวกเชื้อโรคชนิดต่างๆอีกด้วยถ้าเรารับประทานเข้าไปนะครับแต่ถ้าใครไม่รับประทานผัก ร่างกายของเรานั้นก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แต่ถ้าเรารับประทานผักบ่อยๆนะครับเป็นประจำนะครับ ก็จะทำให้อวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของเรานั้นนะครับแข็งแรงและสามารถทำงานได้เป็นปกติอีกด้วยนั่นเอง อันนี้ก็ เป็น หลักนะครับ ในการ เลือกรับประทานผักนะครับ ว่าเราจะ รับประทานผักอย่างไรนะครับ ทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวไปดูอีกหน้าหนึ่ง ทีนี้มาต่อนะครับประเทศไทยนั้นนะครับก็มีพืชผักที่อุดมสมบูรณ์ทุกฤดูกาลปลูกได้ตลอดปีเลยนะครับ ก็ได้แก่อะไรบ้างนะครับนักเรียนผักที่จำพวกที่เป็นใบสีเขียวๆต่างๆนั่นเองที่เราเห็นกันเป็นประจำในท้องตลาดนะครับก็พวกผักบุ้งผักชีผักคะน้าตำลึงแตงกวา นั่นเองนะครับหรือพวกกะหล่ำปีนะครับนอกจากนี้นะครับ นอกจากจะมีผักสีเขียวแล้วนะครับก็ยังมีผักสีอื่นๆอีกด้วยอีกมากมายเลย เช่นสีส้มสีเหลืองสีแดงสีม่วงนะครับ ก็ได้แก่ สีส้มอะไรพวกแครอทใช่ไหมครับสีเหลืองฟักทองสีแดงก็มะเขือเทศนะครับแล้วก็ สีม่วงก็พวกกะหล่ำปีสีม่วงนั่นเองนะครับซึ่งบางชนิดนะครับก็สามารถ รับประทานได้ในส่วนใบดอกผล ลำต้นนะครับรากและหัว หรืออาจรับประทานได้ทุกส่วนเลยนะครับ อันนี้ เราเคยเห็นอยู่แล้วเราไปกับคุณพ่อคุณแม่นะครับเห็นตามท้องตลาดอยู่แล้วว่าผักมีหลายชนิดมากเลยนะครับ ซึ่ง ผักที่เราเห็นกันนะครับเขาก็มีประโยชน์นะครับต่างๆแต่ละชนิดออกไปนะครับนั่นเองแต่ก็จะให้ในเรื่องของ วิตามิน และเกลือแร่เลยนะครับเป็นหลัก ต่อไปเรามาดูประเภทของสารอาหารหมู่ที่3กันในประเภท ของสารอาหารหมู่ที่3นะครับประเภทของสารอาหารที่ร่างกายเนี่ยจะได้รับจากการรับประทานอาหารหมู่ที่3ก็คือ ในพวกวิตามินที่คุณครูพูดซึ่งเป็นวิตามินในกลุ่มของ สารอินทรีย์นะครับ และยังเป็นอาหาร ที่ ร่างกายต้องการจำนวนน้อย เพื่อทำให้เกิด ปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายได้อย่างปกตินั่นเองนะครับ เนื่องจากร่างกายนั้นนะครับไม่สามารถสร้างวิตามินเองได้เด็กๆรู้ไว้นะครับร่างกายของเรานั้นนะครับไม่สามารถ สร้างวิตามินเองได้นะครับเราจึงต้องรับประทานอาหารนะครับที่ มีวิตามินนะครับเข้าไปช่วยให้ร่างกายของเรานั้นนะครับ ซ่อมแซม ส่วนต่างๆนะครับของร่างกายของเรานะครับหรือสร้างในเรื่องของการเจริญเติบโตในร่างกายของเรานั่นเอง ร่างกายของเรานั้นไม่สามารถสร้างวิตามินได้นะครับเราจึงต้องกิน พวกผักผลไม้เนื้อสัตว์ต่างๆนั่นเอง ดังนั้นนะครับ จึงเกิดอาศัยสมบัติ ของการละลายตัวของวิตามินนั่นเอง และทำให้เกิดการแบ่งวิตามินออกเป็น2จำพวกนะครับก็คือ วิตามินที่ ละลายตัวในไขมัน กับวิตามินที่ละลายในน้ำนะครับอย่างเช่นที่เรากินพวกคลอโรฟิลกินพวกเม็ดวิตามินซีต่างๆนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นพวกที่ละลายในน้ำนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู วิตามิน2ชนิดนี้นะครับว่าเขา มีหน้าที่นะครับทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเริ่มจากวิตามินที่ละลายตัวในไขมันก่อนก็คือ เราอยากรู้ไหมว่าคืออะไรวิตามินอะไรบ้าง วิตามิน A นะครับวิตามิน D วิตามิน E นะครับและวิตามิน K นั่นเอง เด็กๆเคยได้ยินไหมวิตามินเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นวิตามิน ที่มีการดูดซึมนะครับโดยการต้องอาศัยในเรื่องของไขมันนะครับในอาหารนั่นเอง มีหน้าที่เขามีหน้าที่นะครับทางชีวเคมีเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนนะครับบางชนิดในร่างกายของเรานั่นเอง วิตามินเหล่านี้นะครับ จึงเป็นวิตามินที่ ละลายตัวนะครับในไขมันได้ดีนั่นเอง วิตามิน A D E และ K นะครับส่วนแล้วเราไปดูวิตามินที่2 ส่วนเรามาดูวิตามินที่2นะครับก็คือวิตามินที่ละลายในน้ำนะครับ ก็มีวิตามินทั้ง9ตัวนะครับ ก็ได้แก่วิตามินซีเลยเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้ววิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 นะครับวิตามิน B12 ไนอาซินกรดแพนโทนิกไบโอตินนะครับและโพลาซิน วิตามินเหล่านี้นะครับก็ เขาก็ทำหน้าที่ ทางชีวเคมีนะครับก็คือ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหรือทำให้ปฏิกิริยาในร่างกายของเรานั้นนะครับ ดำเนินไปได้นั่นเอง อย่างเช่นที่เรากินพวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับที่เสริม ในเรื่องของแร่ธาตุวิตามินต่างๆนะครับ หรือพวกในนมนั่นเอง อันนี้ ก็จะให้พวกวิตามินนะครับ ที่ละลายในน้ำมันจะมีส่วนผสมอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูในหน้านี้กันนะครับในหน้านี้ก็จะเป็นประโยชน์ของสารอาหารในหมู่ที่3นะครับประโยชน์ของ สารอาหารในหมู่ที่3นะครับก็จะมีหลักๆด้วยกันเลยนะครับทั้งหมด6ข้อนะครับเริ่มจาก1นะครับประโยชน์ของ ผักนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบขับถ่ายนะครับถ้าเรารับประทานผักเข้าไปนะครับเป็นประจำนะครับ2นะครับช่วยให้ผิวพรรณของเรานะครับสวยงามนะครับและไม่เป็นสิวนั่นเองนะครับถ้าเรา รับประทาน ผักต่างๆ เข้าไปเป็นประจำนะครับก็จะทำให้ผิวพรรณดีมากเลยนะครับ3นะครับก็ยังช่วยในเรื่องของการควบคุมนะครับช่วยให้เรานั้น ไม่อ้วนง่ายนั่นเองถ้าเรารับประทานผักเข้าไป และ4นะครับ ถ้ารับประทานผักมากๆนะครับอาจจะช่วยป้องกันในเรื่องของโรคมะเร็งได้ด้วยนั่นเองนะครับแต่ในการรับประทานผักนะครับเราก็ควร ที่จะเลือกนะครับผักที่ ปลอดจากสารพิษด้วยนะครับเพื่ออะไรเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับสารพิษต่างๆนั่นเองสารพิษที่ก่อมะเร็งนะครับ5นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับถ้าเรารับประทานผักเข้าไปอย่างเช่นพวกผักบุ้งนะครับหรือผักที่เป็นยอดใบเขียวนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการมองเห็นของดวงตานะครับโดยเฉพาะในสถานที่ที่มีแสงสว่างน้อยนั่นเองก็จะทำให้ดวงตาของเรานั้นดีนะครับไม่พากมัวนั่นเองและ6นะครับก็ยังช่วยเผาผลาญโปรตีนนะครับที่อยู่ในร่างกายนะครับเปลี่ยนให้เป็นพลังงานนั่นเองนะครับ ทั้ง6นี้นะครับก็คือประโยชน์ของสารอาหารที่อยู่ในหมู่ที่3นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหน้าหนึ่งกัน ทีนี้เรามาดูที่หน้านี้นะครับในหน้านี้ก็ เป็นเมนูแนะนำนะครับที่ ทำอาหารด้วยจากผักนั่นเองนะครับ ก็มีทั้งหมด6อย่างด้วยกันที่คุณครูแนะนำให้เด็กๆนะครับลองไปกินดูก็ได้นะครับ ก็อย่างเช่น น้ำพริกกะปินะครับมีผักมีปลาทูนะครับมีไข่นะครับ แล้วก็ เมนูที่2ก็น่าจะเป็นกะหล่ำปีนะครับผัดน้ำปลานะครับยัดไส้หมู แล้วก็ เมนูที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็นผัดผักบรอกโคลีนะครับใส่กุ้งนะครับใส่ข้าวโพดอ่อนใส่แครอทด้วยนะครับ แล้วภาพที่4ก็จะเป็นคะน้าผัดน้ำมันหอยนั่นเอง แล้วภาพที่5นะครับ เป็นผักบุ้งนะครับไฟแดง และภาพสุดท้ายนะครับก็เป็นพวกจำพวกสลัดผักนั่นเองนะครับต่างๆทั้ง6ภาพนี้นะครับเด็กๆสามารถรับประทานได้นั่นเองนะครับก็จะให้ประโยชน์ในร่างกายของเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับในเรื่องของ คาร์โบไฮเดรตโปรตีนนะครับแล้วก็ ในเรื่องของวิตามิน แล้วก็เกลือแร่ต่างๆนะครับในร่างกายของเรา ถ้าเรารับประทานเข้าไป บ่อยๆนะครับร่างกายของเรานั้นก็จะแข็งแรงนะครับ ผิวพรรณของเรานั้นก็จะดีด้วยช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหน้าหนึ่ง ทีนี้เรามาดู หน้าสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปคุณครูก็จะสรุปไว้ให้นักเรียนนะครับวิตามินและเกลือแร่นะครับก็เป็นสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายเป็นอย่างมากเลยนะครับในร่างกายของเราโดยเฉพาะนะครับการช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายของเราและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับในร่างกายของเราอีกด้วย ก็ยัง ช่วยเสริมสร้างนะครับเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ให้ร่างกาย มีแรงนะครับ ต้านทานเชื้อโรคต่างๆนั่นเอง ดังนั้น เมื่อเราขาดวิตามินนะครับหรือเกลือแร่หรือโปรตีนนะครับจากอาหารน้อยเกินไป ก็จะมีผล ต่อร่างกาย ดังต่อไปนี้นะครับอย่างพวกเช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง มีอาการนะครับเหน็บชา ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับหรือเป็นตะคริวบ่อยครั้งนะครับรู้สึกอ่อนเพลียนะครับเจ็บป่วยง่าย แล้วก็ในผู้หญิงนะครับก็อาจจะพบปัญหาในเรื่องของประจำเดือนนะครับมาไม่สม่ำเสมออีกด้วยนะครับมีผิวแห้งนะครับ ผม เสียขาดความเงางามนะครับเล็บของเรานั้น ก็จะเปราะบางอีกด้วยนั่นเองถ้าเราไม่ รับประทานพวกผักหรือรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ ก็จะเล็บของเราเนี่ยก็จะเปราะบางและแตกหักง่ายนะครับ มีอาการทางระบบประสาทอีกด้วยนั่นเองโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับความจำไม่ดีนะครับ จดจำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออกนะครับ ร่วมกับความรู้ ร่วมกับเรามีความรู้สึกที่หดหู่นะครับกังวลใจอีกด้วยนั่นเอง หากขาดวิตามินนะครับและเกลือแร่ในวัยเด็กนะครับก็จะส่งผล ให้เด็กเนี่ยมีร่างกายที่แคระแกร็นเลยอย่างเช่นในช่วงอายุของเรานะครับ ไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ไม่เหมือนกับเด็กในวัยเดียวกันนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเลยในช่วงวัยเรา ในวัยเราเราก็ต้องควรที่จะ รับประทานผักผลไม้เนื้อสัตว์นะครับนม ต่างๆให้เพียงพอนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นนะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็มีแรง ต่อต้านโรคต่างๆได้อีกด้วยนั่นเอง ถ้าเรารับประทานพวกนี้ เข้าไปเป็นประจำนะครับก็จะไม่เกิดโรคพวกนี้เลย วันนี้ ก็จบแล้วนะครับในคลิปนี้ คุณครูก็ มีความรู้นะครับและสาระดีๆมาให้นักเรียนเพียงเท่านี้นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์ที่4ว่า เรา จะมาเรียนเรื่องอะไร ส่วนวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ